หน่อไม้จะต้ม ต้มจืดซี่โครงหมูค่ะ เวลาเขาแกงจืดขายเวลาเราไปซื้อกินนี่เขาจะหั่นเป็นชิ้นๆเราจะฝานเหมือน เหมือนที่เราแกงเปิด มันจะอ่อนถ้าไปแกงแบบหั่นเป็นชิ้นๆน่ะหน่อไม้ต้มจืด มันจะแข็ง เพราะว่าเวลาเขาทำขายนะเขาจะหั่นเหมือนกับ เวลาเขาเอาหน่อไม้ไปแกงเหลืองอะ แกงเหลืองหน่อไม้อะมันจะชิ้นใหญ่ แต่ถ้าเอามาต้มจืดเนี่ยมัน มันแข็งมัน ไม่อร่อยไม่ชอบ เราชอบแบบเขาหั่นแบบแกงเปิด แบบนั้นมันจะอ่อน ฝานเสร็จเราก็ไปต้มหายขมนิดหนึ่งอันนี้หน่อไม้อันนี้มันไม่ขมมากนะ มันจะคล้ายๆกับหน่อไม้หวานน่ะมันจะมีขมนิดๆหนึ่ง แล้วเราก็ไปต้มน้ำ แต่ต้มหน่อไม้นี่อย่าให้มันจืดมากถ้าจืดมากเวลาเราไปแกงแล้วมันจะไม่อร่อย มันจะจืดชืดไม่อร่อย อันนี้คือเลาะเลาะทิ้งนะคะเนี่ย ตรงตามันเนี่ยตรงเนี้ย ที่มันจะแตกแขนงอะ มันจะออกแข็งๆเลาะทิ้งให้หมด จะเอาแต่อ่อนๆมัน เวลาเอาไปแกงไปต้มแล้วมันจะ อ่อน ไม่งั้นถ้าหน่อไม้แข็งแล้วเวลาไปแกงแล้วไม่อร่อย เนี่ย ชอบฝานแบบเนี้ย เวลาแกงจืด เสียดายความอ่อนเอาแบบนี้เลย แล้วฝานหน่อไม้อะ ไม่ให้มันหัก ก็ต้องฝานตรงตรงใบมันนี่ก่อนเนี่ยใบอ่อนมัน ฝานเสร็จแล้ว เกลือใส่แล้วก็คั่วใส่น้ำนิดนึงไม่ให้มันไหม้หม้อ พอมันอ่อนมันยุบเราก็ใส่น้ำแล้วก็ต้มสักพักหนึ่งให้มันหายขม มันไม่ขมมากหรอกค่ะหน่อไม้อันนี้ มันไม่เหมือนหน่อไม้ป่าหน่อไม้ป่านี้มันจะขมมากแต่หน่อไม้ป่าจะแกงอร่อยกว่าหน่อไม้อันนี้ ถ้าแกงใส่น้ำยะนางนะหน่อไม้ป่าจะแกงอร่อย หน่อไม้หวานนี่แกงไม่ค่อยอร่อยหรอกแต่มันหวานจริงแต่ ถ้าเป็นหน่อไม้ป่ามันจะออกขมนิดๆเวลาเรามาแกงใส่น้ำยะนางมันจะมันจะอร่อย แต่เดี๋ยวนี้หากินไม่มีแล้วค่ะแถวบ้านไม่มีแล้วหน่อไม้ป่า สูญพันธุ์หมดแล้วซี่โครงหมูค่ะล้างเอามันออก ล้างให้สะอาด เคี่ยวซี่โครงหมูให้มันเปื่อยก่อนค่ะ แล้วก็เราก็รอหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ให้มันหายขมนิดนึง แล้วก็จะมาใส่ เป็นต้มจืดหมู ต้มจืดหน่อไม้ใส่ซี่โครงหมู นี่เราออกมาคั่วแล้วให้มันอ่อน เวลาเรามาต้มแบบนี้อ่อนแล้วไปแกงจืดเนี่ยมันจะอร่อย มันไม่แข็งเหมือนกับเราหั่นเป็นชิ้นๆ เป็นดุ้นๆน่ะ มันจะแข็ง หน่อไม้ต้มจืดแล้ว หน่อไม้อ่อนอ่อน ต้มจืดนี่ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เพราะว่า ถ้าใช้ไฟแรงน้ำมันจะขุ่น ต้องใช้ไฟอ่อนๆ ค่ะ ก็จะจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ ต้มจืดซี่โครงหมูใส่ หน่อไม้อ่อนๆ อร่อยอร่อยค่ะ ซดร้อนๆค่ะ ปกติเราก็จะแกงเปิดนะหน่อไม้เนี่ย หรือว่าทำหน่อไม้ดอง วันนี้เราเอามาต้มจืดใส่ซี่โครงหมูค่ะ ซดร้อนๆอร่อยอร่อย จบคลิปไปแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากช่องไว้เหมือนเดิมค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ